สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายคลิปพิเศษนะคะ พระเกตุได้มีการย้ายเข้าสู่ราศีมังกรส่งผลอย่างไรกับชาวกุมภ์บ้างนะคะคลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้นะคะตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับชาวกุมภ์นะคะสำหรับชาวกุมเนี่ยในทางโหราศาสตร์ไทยตั้งแต่ช่วงวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา ไปจนถึงวันที่ 13 สิงหาคม 2567 ค่ะเป็นช่วงเกือบๆ 2 เดือนนะ ที่พระเกตุจะอยู่ที่ราศีมังกร แล้วก็อยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนวินาศนะคะของ ชาวกุมภ์ นะคะอยู่ในเรือนวินาศของชาวกุมภ์ เรือนวินาศคำว่าเรือนวินาศเนี่ย บางคนจะตีความหมายไปในทางไม่ดีอย่างเดียวแต่เรื่องดีๆก็มี นะคะมีเหมือนเรื่องอื่นๆมีทั้งเรื่องที่ดีและต้องระวังนะคะ ในส่วนที่ดีนะคะพระเกตุเป็นดาวบุญเนาะ เป็นดาวเทวดานะคะเรือนวินาศเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของออนไลน์ งานที่เกี่ยวข้องกับสื่อเทคโนโลยีงานที่เกี่ยวกับแสงและเงาต่างๆและงานที่เกี่ยวกับสายมูได้ความเชื่อนะคะงานหมอดูเนี่ยงานสายความเชื่อต่างๆเหมาะมาก อินฟลูดาราเหมาะมากนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดดีพูดดีทำดีมาโดยตลอดเนี่ยขยัน หมั่นเพียรอย่างต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้จะมีโอกาสดีๆค่ะสำหรับความปังความดังนะต้องบอกแบบนี้นะจะมีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามาส่งเสริม นะคะให้ได้งานใหญ่ให้ได้โอกาสใหญ่ๆ นะคะหรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นงานฟรีแลนซ์ก็ได้นะ งานฟรีแลนซ์จะโดดเด่นมากๆเลย นะคะ แต่ถ้าถามว่า เป็นงานอื่นๆล่ะเป็นงานประจำหรือเป็นงานอื่นๆล่ะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ มีความผันผวนนะคะหรือมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะในเรื่องของงานเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆในการตัดสินใจนะ จะออกจะเข้าจะเปลี่ยน ธุรกิจการงานต้องคิดดีๆใจเย็นๆคิดหลายๆตลบหน่อยนะคะถ้าเกิดใจร้อนต้องบอกว่าไม่ดี ต้องบอกแบบนี้นะคะในส่วนของ พระเกตุที่อยู่ในเรือนวินาศเนี่ยคุณจะเซนส์เรื่องเซนส์นะ จะค่อนข้างต้องบอกว่าด้วยความที่พระเกตุพออยู่ในเรือนวินาศเนี่ยเซนส์จะดีมากๆเลย เอาไปใช้ในการคาดการณ์ล่วงหน้าในเรื่องงานได้ดีนะคะ จะได้แบบไม่ต้องมาแก้ปัญหาทีหลังเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากังวลเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ หรือเรื่องคนก็ตามนะคะ ให้ไปป้องกันด้วยการที่พิจารณาทุกอย่าง ให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ จะดีที่สุดเลย นะคะ ใช้เซนส์ใช้ความคิดเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของการแตกหักเสียหายได้ในเรื่องของของใช้อะไรประมาณนี้ นะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่ามีความกังวลนะกังวลของแตกหักเสียหาย อะไรแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ ชาวกุมในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดก็จะแบบ พระเกตุจะส่งผลในเรื่องความกังวล อาจจะอยากเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยอยากเจอใครนะคะ หรือกังวลในเรื่องของศัตรูในที่ลับหรือเรื่องของแตกหัก ถ้ากังวลก็เอาไปป้องกัน อย่าไประแวงจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ เอาไปป้องกันมันก็จบ นะคะ กังวลในเรื่องเงินเรื่องทองก็ กลัวโดนขโมยก็ติดกล้องวงจรปิดนะคะเนาะหรืออย่าไปไว้ใจใครให้มากประมาณนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะ ในเรื่องไพ่บอกอะไรเพิ่มนะคะ เมื่อพระเกตุมาอยู่ในเรือนวินาศนะ ขึ้นไพ่6ไม้เท้าหัวกลับนะคะ ในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเนี่ยในช่วงนี้อาจจะต้องรอหน่อยนะ มันอาจจะช้าหน่อย ในเรื่องความสำเร็จที่รอคอยหรือเรื่องการมูฟที่รอคอยรอนิดนึงนะคะ มีแต่ไพ่ชะลอ มีแต่ไพ่ให้รอทั้งนั้นเลย นะคะระหว่างรอทำอะไรอ่ะบางทีมันเรื่องเงินเรื่องอะไรการลงทุนอะไรชะลอไว้ก่อนจะดีนะคะ รอน่ะดีอยู่แล้วนะคะ อย่าไปรีบ ช่วงรอทำอะไร บางทีเราอาจจะอยากลงทุนอย่างที่บอกเนาะอยากเปลี่ยนแปลงมากๆเลย แต่รอไปในช่วงประมาณ ต้นสิงหาน่าจะดีกว่า ขึ้นไพ่ The Hermit หัวกลับ ในช่วงเวลานี้ที่เขาให้เรารอเขาให้เราไปหาข้อมูลในธุรกิจที่เราจะทำให้ดีก่อนนะคะ นะหรือว่างานที่เราจะทำใหม่อะไรแบบนี้ ธุรกิจที่เราจะทำใหม่ไปหาข้อมูลเพราะอะไร พอขึ้นไพ่ The Hermit หัวกลับมันเหมือนกับว่า เรายังหาข้อมูลไม่ดีอะ เรายังไม่ได้เจออะไรที่มันเป็นแสงสว่างจริงๆ หรือเรายังหาข้อมูลไม่ครบถ้วนเพียงพอ เราไปหาข้อมูลให้ดีก่อน ชาวกุมไปหาข้อมูลให้ดีก่อน นะใช้ช่วงเวลารอเนี้ยไม่ใช่ว่าคิดใจร้อนไป เอาให้เป็นช่วงเวลาทอง ที่เราจะไปค้นคว้าหาข้อมูลให้ดีนะคะช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสม นะคะจะเป็นในช่วง ต้นสิงหานะคะ ส้มมองว่าจริงๆน่าจะเริ่มตั้งแต่กลางกรกฎาแล้วนะคะ นะเรื่องที่สามารถมูฟได้อะไรได้นะมันจะเกิดขึ้นนะวางแผนให้ดีก่อนช่วงนั้นคุณจะวางแผนดีมากกว่าตอนนี้นะ ใจเย็นแล้ววางแผนดี นะคะสิ่งที่ยังต้องระวังก็คือการโดนหลอกโดนโกงในเรื่องเงินอย่างที่บอกไปป้องกันเอานะ นะคะให้ไปป้องกันเอานะคะ ช่วงนั้นจะมีงานเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ อาจจะบางคนเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงกลางกรกฎาและ1ระลอกนะคะอีกระลอกหนึ่งก็จะเป็นช่วง ประมาณ กลางสิงหาเนาะ นะคะเนี่ยประมาณช่วงวันที่10ถึง13สิงหาก็จะมีการ move อีกรอบหนึ่งนะสำหรับใครที่ ช่วงก่อนหน้านี้ยังไม่ได้มีการ move ในเรื่องของงานนะคะเนี่ย มันมีการจบการ move ในเรื่องของงานนะคะ นะการจบการ move ในเรื่องของงานหรือว่าธุรกิจ นะคะ ส้มมองว่า สำหรับ ชาวกุมนะคะ ให้เอาพลังงานดีๆอ่ะ จริงๆส้มมองว่ามีในเรื่องของโชคลาภมาด้วยนะคะมาถ้าจะมาเนี่ยจะมาในช่วงกลางเดือนกรกฎานะคะจะมี ในเรื่องของพลังงานดีๆตรงนี้ด้วยนะ ช่วงนี้ก็ใจเย็นๆไปก่อน จะทำอะไรยังไม่ต้องรีบร้อนจะดีที่สุดนะคะ ในเรื่องของโชคลาภมาจากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ มาจาก เพศหญิง นะที่อาจจะไม่ค่อยถูกกับคุณสักเท่าไหร่นะ <laughs> แต่เลขที่เกี่ยวข้องกับเขาจะให้โชคคุณ มาจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเป็นผู้ชายค่ะผู้ชายที่ชีวิตช่วงนี้เขาอาจจะมีเรื่องราวทุกข์ใจนะแต่ว่าเลขที่เกี่ยวกับเขาให้โชคคุณ เลขนำโชคนะคะได้414นะคะ414นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับชาวกุมนะขอให้ชาวกุมนะคะ มีความก้าวหน้าสำเร็จในการงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ